เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับ BG Game กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้เนี่ยผมจะมาติ๋มในพืชไร่ทุกคน หรือว่าเป็นการบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆในพืชไร่นะทุกคนเออติดคลังแสงเกินไปกดไปที่คลังแสงแล้วตอนนี้อ่าทุกคนผมเพิ่งตายไปด้วยบ้าเอ้ย <laughs> ไปครับทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับไปลุยกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และอย่าลืมนะครับวันนี้เวลาสองทุ่มตรงมี live stream ผ่านทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมไปดูกันได้นะครับผมไปดูกันเลย
แต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยผมมีร้านเติมเกมคุณภาพราคาประหยัดใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมขอแนะนำร้าน Apple Mint คุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกท่านได้เลือกนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ Apple Mint รับเติมเกม Line at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ Let's go
มาทุกคนขั้นตอนการเอาตัวรอดในการวิธีการเอาตัวรอดในการโซโล่ของพืชไร่นะทุกคน ซึ่งผมก็รู้สึกว่าทุกคนก็ไม่ได้อยากโซโล่ใช่ไหมทุกคนเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคะแนนมันลดอะไรเงี้ยก็เหมือนผมนี่แหละคุณผู้ชม <laughs> ก็ไปบึ้มมาใช่ไหมนะก็รู้ว่าไปบึ้มมานะแค้นเขาใช่ไหม เขาขโมยของ <laughs> ขั้นตอนแรกนะทุกคนเอ่อ เวลาทุกคนติ๋มเนี่ยพยายามอย่าอยู่ใกล้พุ่มนะทุกคนเนี่ยเนี่ยทุกคนอย่าคิดนะครับเวลาผู้เล่นใหม่ใช่ไหมเอ้ยเวลาผู้เล่นใหม่เนี่ย ผมไอ้บอทมันเป็นอะไรฮะมันเป็นอะไรบอท เนี่ยเห็นไหมเวลาบอทไม่อยู่นิ่งๆเนี่ยทุกคน แล้วมันอยู่ในพุ่มเนี่ยเสียงมันจะดังมากๆเลยนะครับ อ้าวแขนหักแล้วจ้ะทุกคนเวลาเราอยู่ในพุ่มใช่ไหมทุกคนอย่าคิดว่าคนอื่นคนอื่นไม่เห็นก็จริงนะครับแต่ว่าคลื่นเสียงนี่สำคัญกว่านะครับทุกคน เกมนี้นี่คลื่นเสียงสำคัญมากๆนะครับในการมองหาศัตรูนะครับเนี่ยเวลาอยู่ในพุ่มเนี้ย แค่คุณยกมือมาผ่าตัดเนี่ยเสียงมันก็ดังนะครับพยายามอย่าใกล้พุ่มเด็ดขาดนะทุกคนเวลาทุกคนติ๋มนะครับแล้วก็ มันไม่ได้มีแค่พุ่มนะทุกคนไอ้พวกหญ้าพวกเนี้ยไอ้พวกใบไม้ก็มีเสียงนะทุกคนทุกคนครับมันอัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคนก็คือไอ้พวกหญ้าดอกไม้พวกไอ้เนี่ยไหนดูก่อน เนี่ยตรงเนี้ย ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้อ่าดอกไหนวะที่เราไม่ควรจะไปนี่นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้มันเป็นดอกไอ้แหลมๆทุกคนที่ไม่ใช่พุ่มนะครับอย่าไปนอนใกล้ตรงนั้นนะครับทุกคนเวลาเราติดนะ มันจะมีเสียงเหมือนกันนะไอ้ดอกไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยทุกคนดอกมันจะอยู่แถวนี้นี่นี่นี่ไอ้ดอกไม้ตรงนี้มันก็คือ อย่าไปใกล้มันเด็ดขาดนะทุกคน stamina ไปทุกคนเอ้ยเราเรากดหลอดวิ่งไปนะทุกคน เราต้องหาจุด mark ในการวิ่งนะปึ๊บฟาร์มของกันครับของดีหน่อยเร็ว เชือก เชือกไม่ต้องเก็บไปก็ได้นะครับมีเสียงแถวโมเตลนะทุกคนยูฮูมายิงกูหน่อยแล้ว กูมาติ่มจริงปะเนี่ย <laughs> ลุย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 ช่วงนี้ก็จะดีดหน่อยๆทุกคนแถวนี้มีหรือเปล่านะมาลั่นหัวผมทีดิ อยากโดนสักนัดหนึ่งอ่ะได้ปะล่ะเฮ้ยมีเสียงยิงมีเสียงยิงมันอยู่ที่โมเตลเราไปวิ่งไปหาโมเตลดีกว่าทุกคนสายติ่มอย่างเราเนี่ยทนไม่ได้ครับเวลาได้ยินเสียงปืนเนี่ยจริงปะวะมันสายบวกปะวะอืมช่างมันเถอะวิ่ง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 เดี๋ยวไปดูตรงคอกมากันนะทุกคนเพราะว่า อาจจะมีเซดีหลงเหลืออยู่ไง อู้เสียงเยอะๆอย่างงี้นี่ผมควรจะขึ้นไปดีไหมนะว้าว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  ว้าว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  ว้าวโอ้โหกูเพิ่งเย็บมาพี่ถ้าผมเพิ่งเย็บมาจริงๆนะพี่ บางทีก็เบาๆก็ได้นะครับคือเข้าใจว่าโหดไงก็แต่ ก็เบาๆก็ได้นะครับ ผมว่าตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดี ตรงนี้ไม่ได้ทุกคนไม่ดีสักที่ไอ้เด็กเหลืองมันตามมาทุกคนไอ้บ้าเอ้ยมึงมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยทุกคนไม่ต้องเอาเป็นแนวทางก็ได้นะครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ได้ติ๋มขนาดนั้นนะครับ เฮ้ยมันมีเสียงยิงตรงนี้คุณผู้ชม พยายามจะเปิดเสียงนะครับแล้วก็พยายามอยู่ในมุมที่คิดว่าเขาจะไม่มองมานะทุกคนทุกคนเคยได้ยินคำว่าที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมเคยคานกลางถนนด้วยนะทุกคน <laughs> ผมผมเคยคานกลางถนนนะครับทุกคนผมจะบอกไว้เลยโล่งๆหน่อยทุกคนแต่ว่ามันไม่เห็นผมครับมันมันคิดว่าผมไม่อยู่ไงตึงปะล่ะติ๋ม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 ทุกคนคิดถูกแล้วครับที่เข้ามาดู เทคนิคการติ๋มอันแพรวๆของมหาเทพพืชไร่นะครับ <laughs> ถึงผมจะโม้งี้ก็ไม่ต้องไปฟังมากก็ได้นะทุกคนอย่าไปจำใส่ใจนะครับ <laughs> เฮ้ยมีเสียงข้างบนปะ ไอ้ยา ไม่เห็นนะดิ กระสุนหมดกระสุนหมด เอ้า ไม่เล่นแล้วเหรอไม่เล่นก็ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นก็ไม่เล่น ออกเกมหนีเลยไงคิดว่าตัวเองตายไง ไปเลยจ้า พี่จ๋าจะเพิ่งเห็นพี่ยังไม่พร้อมตอนนี้ยังไม่พร้อมมันอยู่ข้างหน้าทุกคนนี่กูมาติ่มหรือว่าอะไรวะเนี่ยจะเป็นเทคนิคการติ่มเล็กๆน้อยๆทุกคน <laughs> ในการหลบใส่กระสุนนะครับทุกคนพยายามจะอยู่ใกล้ย่านะทุกคน พอถ้าย่าโมโหมาย่าจะตีครับอ่ะไม่ใช่แล้วแบบนี้เมื่อกี้มันโดดแถวนี้เว้ย <laughs> ใส่ศูนย์อีกได้ปะขอเวลาสามนาทีเฮ้ยเสียงข้างหลัง นั่นคือตัวอะไร แวบแวบ แวบแวบ <laughs> ฟึบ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 นี่ทุกคน เทคนิคการติ๋มอันแพรวๆผมรู้แล้วครับมันอยู่ข้างบนนั้นข้างบนสะพานใช่ไหมจะไปอยู่จุดที่คนเห็นบ่อยๆอ่ะมันคงไม่ได้นะพี่เห็นแล้วนะน้องสุดแหละ โอ้โหปืนที่กูยิงสภาพแต่ละอันแต่ละอย่างนั่นคือคนเหรอผมว่าไม่ดีไม่ดีตรงนี้ไม่ดีทุกคน ไม่ดีเอาซะเลยนะ <laughs> ไอ้หนุ่ม <laughs> ติ๋มเสร็จเปลี่ยนที่นะทุกคน เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ ผมนี่แหละครับมหาเทพ เอ็ม พี ห้า ใครมันจะมาผมลงวะ อีกสักตีได้ปะล่ะ บางทีอ่ะเราก็ต้องเปิดเสียงเพื่อให้ศัตรูเข้ามาหาเรานะทุกคน ใช่ไหม ใช่ปะล่ะ ผมเสียวบนบ้านมากๆเลยทุกคน ผมว่ามันต้องมีตัวแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ ออกมา มึงออกมาเดี๋ยวนี้ เห็นเพื่อนมึงตายเยอะแล้วมึง ใจสั่นเหรออะโดหายเลยนะนม เจอมหาเทพเข้าไปทำเป็นพูดไม่ออกเลยไง เข้าใจอ่ะฝีมือมันตึงไง ไอคนเมื่อกี้มันล้มเฉยๆนะทุกคน ผมจะไม่มีทางเก็บของเด็ดขาด คือการติ๋มที่ดีเนี่ยทุกคน เราห้ามนะทุกคน ห้ามไปเก็บของในตอนที่เราลูดขาแล้วตัวนั้นมันยังล้มอยู่นะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ อย่าคิดเชียว ว่ามันจะไม่เฝ้าเพื่อนมันนะครับทุกคน มันเฝ้าแน่นอนทุกคน เป็นส่วนน้อยนะครับที่มันจะหนีเพื่อนมัน เพราะว่าคนปกติอ่ะมันก็ต้องอยากได้เซตอยู่แล้วไง คนตายเยอะนี่โอ้โห แต่บางทีเรานั่งติ๋มงี้ ติ๋มนานๆไปมันก็ไม่ดีนะครับทุกคน มันอาจจะเวลาหมดก็ได้นะครับ ต่างฝ่ายต่างติ๋มนะ ผมว่าผมลุยแม่งเลยดีกว่า ไม่พูดอะไรเยอะมากมาย มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ออกมา ออกมาดิวะ คนหรือบอทคนหรือบอท มาดี มาดี เปิดจุดขนาดนี้ก็ยิงมาดี โอเค อันนั้นคือมันยิงผมเหรอ ใช่ป่ะทุกคน มันยิงผมใช่ไหม ถ้าผมเก็บตรงนี้มัน บนหอคอยมีไหม โอ้ เอ เค ของแต่งอย่างดีเลย แต่งดีมากๆ ขอบคุณครับ มันล้มไม่เฉยอะทุกคน อีกตัวนึงอะ นี่นี่ตัวนี้ โอ้โห ของแต่งอย่างดี ให้ตายสิ ถ้าเก็บนี่กูจะตายไหมเนี่ย อุ้ยเกาะห้าด้วย ไอ้ยา เกาะห้า เซตห้า เซตเต็ม เซตใหญ่ เซตโต เฮ้ย ฟาร์มาสเหรอ เอาไปด้วยดิ ฟาร์มาสอะอยากเล่นอะเฮ้ย สี่เหลี่ยมอย่างงี้นี่ ใช่ใช่ไหม บอกผมทีว่าสงสัยคิดเยอะไปหน่อย <laughs> สงสัยคิดเยอะไปหน่อยทุกคน ผิดที่ผมเองแหละ ไม่น่าคิดเยอะเลย มันเป็นเซตใหญ่เซตโต ไอตัวที่มันยิงอยู่นั้นมันเซตใหญ่เซตโตนะทุกคน มันยิงเมื่อกี้ มีเสียงหลุดมากระสุนอะไร พี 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 เหมือนว่าเขาจะติ่มอยู่นะทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ ผมลืมเก็บตัวไหนปะวะ ตัวบนเก็บแล้ว ตัวนี้เก็บแล้ว เก็บตัวไหนอีก ติ่มกลางถนนนี่แหละครับ เฮ้ย ย่องครับ จนกว่าเราจะเห็นพื้นที่ของศัตรู เฮ้ย ผมเจอแล้วทุกคน ตีหนึ่งเต็มๆเลยครับ เนี่ยอิ่มแล้วไม่พอไง อิ่มแล้วไม่พอไง เป็นงี้ตลอดเลยไง นั่นคนปะน่ะหูเซ็ตใหญ่เซ็ตโตด้วย น่าจะเป็นเต็มตี้นะทุกคนตี้เนี้ย ถ้าเราได้มันมาแล้วก็ แต่ประเด็นคือ เราจะรูดยังไงให้มันหมดทั้งสี่ตัววะทุกคน อันนี้ต้องคิดอีกทีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะวิ่งมาผ่านฝั่งนี้แหละทุกคน เฮ้ยมันยิงกันอยู่เว้ยเออติ๋มติ๋มทุกคนติ๋ม เวลายังอีกยาวไกล อีกเยอะทุกคนอีกเยอะมันเคยเห็นเซตห้านอนติ๋มปะล่ะเซตห้านอนติ๋มมันน่ากลัวนะเว้ยยูฮู come on bro น้องรอพี่ที่พืชไร่ทุกวันเลยนะทำไมน้องไม่รีบมาเฮ้ยทุยทำไมพี่ไม่รีบมา <laughs> เฮ้ยไอ้บอท หยุด หยุดอยู่ตรงนั้นอย่าเดินมาเก็บเอาไว้ตรงนั้นแหละ ปืนมึงอะขอก่อน ผมว่าผมจะตายเพราะไอ้บอทตัวนี้แหละเอาตรงนะครับทุกคน กูตายเพราะบอทตัวนี้แน่ๆเลยครับ ไม่มีใครได้ยินใช่ไหม ไม่มีใช่ไหมเมื่อกี้เขาน่าจะเก็บของกันอยู่นะครับทุกคนขอออกเป็นล้านได้ปะล่ะเกมเนี้ย ขอแบบ night vision อะไรเงี้ยได้เปล่าผมคิดว่าเขาจะวิ่งออกมาทางนี้แหละทุกคนเพราะว่า ถ้าเขาจะไปออก หกพัน จริงๆน่ะเขาไม่น่าจะวิ่งมาทางนี้เลยเขาน่าจะกำลังเก็บของอยู่ผมจะพลาดไม่ได้ กับปืนที่มันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ถ้าเขาวิ่งไปฝั่งโมเตลเนี่ยเราต้องได้ยินเสียงนะครับก็คือหมายถึงว่าตอนนี้เขาไม่ เขายังไม่ไปไหนครับเฮ้ยนี่นี่นี่มีเสียงมาเสียงมาเสียง มาดิโผล่ดิเสียงอะบอททุกคน เอ้าแล้วคนไปไหนอะ ไม่เชื่อผมไม่เชื่อว่ามัน ไปออกตรงมาดิหนุ่มเวลาจะหมดแล้วเนี่ยขอยิงสักครึ่งแมปเฮ้ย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  ไม่ใช่มึงดิคนละตัวต้องการคนไม่ใช่บอทไอ้นี่บอท elite ด้วยนะทุกคนหมายถึงว่าพวกบอสอะ บอท elite อะไปเดินมึงจะเดินไปไหนก็ไปไป อยู่ไหนหรอวะอยู่ไหนวะทุกคนรอนานๆใจมันก็ท้อนะเนี่ย ใครแม่งจะมาหาวในคลิปเหมือนกูวะเนี่ย <laughs> ไม่มีนะทุกคนใครจะมาหาวในคลิปเหมือนกูการติ๋มมันก็ต้องมีการทรมานบ้างทุกคนมันก็ต้องมีการง่วงการอะไรการหิวก็ยังมีเลยครับเราต้องอดทนอดทนเพื่อชัยชนะ ถึงแม้ว่ามันจะเยอะแค่ไหนเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ทุกคนเดี๋ยวสักสิบนาทีค่อยเดินไปครับทุกคนเฮ้ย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 เปลี่ยนฝั่งแล้วเหรอเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนฝั่งนะทุกคนแต่ทำไมเขาไม่ลั่นไกลปืนเลยวะเมื่อกี้มีแต่เสียงปืนบอทนะทุกคนยองยองติ๋มติ๋มอย่าหันมาอย่าหันมา เขามีเยอะอยู่นะทุกคนเมื่อกี้เขาไม่ได้มีแค่นั้นนะครับไอตัว เอ็ม โฟร์ ก็หายตัว โฟร์ ก็หายทุกคนมึงเป็นผีได้ไงวะผีจากมาเร็วมาหาพี่เกมนี้แหละน้องรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะโอ้โห ดูสิครับ คานแบบโล่งๆอย่างนี้คนยังไม่ยิงเลยเป็นไงเอาแล้วแหลกอะไรเนี่ย แหลกอะไรบอกกันที ไอ้นี่ เอ็ม พี ห้า ใช่ไหมเวกเตอร์เหรอ เอ็ม พี ห้า โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ ไม่ได้แย่นะทุกคน ของดีเหมือนกันนะ เขาไปไหนแล้วอะทุกคน มึงก็เกินไปวิ่งเร็วไปนะ แต่ผมเห็นเขายิงอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่นี่ตรงนี้ แถวตรงนี้นะครับ หรือว่าเขาไปออกฝั่งโน้นวะ แล้วกูแลกแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนมือถือแล้ว ไม่ไหวแล้วหนุ่ม <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวทุกคน ต้องรีบออก ใครวิ่งตามหลังกูมา มึงรู้ไหมสภาพโทรศัพท์กูเป็นยังไงตอนนี้ มีคนปะเนี่ย เหมือนผมจะดักผิดทางนะทุกคน เพราะว่า ตีเมื่อกี้อาจจะไปออกฝั่งฝั่งนู้นครับ ที่ไม่ใช่ฝั่งนี้นะ เขาน่าจะไม่ได้ออกฝั่งเดียวกับผมครับทุกคน แต่ผมจำได้ตัวนี้แม่งมีไอ้นี่ไว้ทุกคน มันมีบอสเว้ย นี่ผมเห็นกล่องเปิดแล้ว กล่องมันเปิดแสดงว่ามันมาจากฝั่งนี้ครับทุกคน ผมไม่เป็นไร แต่ iPad ผมตอนเนี้ยไม่ไม่สู้ดีนักนะครับตอนเนี้ย คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ได้นะทุกคน เพราะว่าผมไม่มี iPad เล่นแล้ว <laughs> ลุยลุยลุย Let's go bro มีใครอยู่เปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหให้มันน้อยๆหน่อยโอ้โถกูจะล้างมึงก็ได้นะเว้ย เคยเจอคนล้างบอททั้งแมปปะล่ะ กูนี่แหละ ถ้ามึงยิงกูอีกนัดนึงแล้วก็ มึงจะไม่ได้ ไปซะไป เฮ้ย ไอ้นี่คนแน่เลย ไปซะไป ว้าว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  calm down bro ยิงเป็นจังหวะสามชาติซะเลยใส่อยู่ในแมปนานเกินไปเลยเหงาไง ยิงเป็นจังหวะสามชาติเลย <laughs> เฮ้ย คนเหรอ บอทลุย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 มีคนเปิดไปแล้วทุกคน เฮ้ยมันย่องได้ด้วยข้างบนอะ ทุกคนมันย่องได้จริงนั่นอะมีตัวแน่ๆเลยทุกคน ใช่ไหม ตัวใช่ไหมปุ๊บอย่าคิดจะยิงกูนะสี่นาทีเนี่ย โอ้โหยิงกูดียิงกูดียิงกูดี โอ้ไม่แน่จริงว่ะ <laughs> ออกสามแสนทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยยิงไปตั้งสี่ตัวออกสามแสนน้องๆชวนมาเล่นคลังแสงโอ้พี่เล่นแต่พืชไร่น้อง สามแสนเลยครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนการติ๋ม <laughs> อีการติ๋มแบบ เอ็ม พี ห้า ในพืชไร่ทุกคนเป็นยังไงบ้างมันเขาเรียกติ๋มหรือเปล่าทุกคน อาจจะไม่เรียกก็ได้ครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการ แนะนำเทคนิคการติ๋มในพืชไร่นะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับก็ รู้สึกว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะทุกคนสำหรับทุกคนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมส่วนนี้ บายครับผม